นะครับมีรูปถ่ายให้ดูนะครับ ก็ มาถึงชุดต่อมาเป็นชุดหลวงพ่อกวยกันดีกว่านะครับ ครับก็ขอสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ชาวมือใหม่ส่องยามดึกทุกท่านนะครับคลิปนี้ที่มาถ่ายตอนดึกๆอย่างนี้ก็คือเพราะว่า มันพอดีมีอาจารย์เขาทักมาบอกว่าพรุ่งนี้เช้าต้องไปเรียนแต่เช้านะครับก็เลยเออได้มาถ่ายก่อนนอนแล้วกันนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ถ่ายเช้าไม่น่าทันนะครับมาเปิดกันที่องค์แรกเลยนะขอมาเอาหลวงพ่อเงินมาเปิดให้ดูก่อนแล้วกันจริงๆองค์นี้ก็มีเคยส่งหลังไมค์ไปให้ดูหลายท่านแล้วนะแต่ก็ยังไม่โดนราคากันนะก็เลยมาเปิดไว้หน้านี้แล้วกันนะครับเปิดไว้อ่าองค์นี้นะครับ ห้าพัน บาทนะครับ เอฟ ซี เปิดไว้ ห้าพัน บาทเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์จอบเล็กนะครับหลังแบบนี้ก็เป็นผมได้ไปผมไม่แน่ใจว่าผมส่งงานที่ไหนนะ งานตลาดพระเครื่อง ตะกัวนะ โอ้ยขออภัยนะพอดี บัตรเก่าหน่อยนะครับ จอบเล็กนะครับก็เป็นชื่อของผมเนี่ยพีคพระเครื่องนะครับก็ท่านใดชื่นชอบนะครับองค์นี้ก็เปิดไว้ ห้าพัน บาทนะสามารถสอบถามต่อรองราคาได้นะครับมีรูปถ่ายให้ดูนะครับ ก็ มาถึงชุดต่อมาเป็นชุดหลวงพ่อกวยกันดีกว่านะครับวันนี้ถ้าถ่ายอาจจะถ่ายแบบ ไม่รู้ว่าพี่พี เอฟ ซี จะชอบหรือเปล่านะพ่อกวยชุดนี้ผมเปิดไว้องค์ละ สามพัน หมดเลยนะ เอฟ ซี ถ้าปิดดีเดี๋ยวเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้นะครับ ปิดดีเดี๋ยวให้ราคาพิเศษนะเดี๋ยวจะให้คู่ละ สามพัน เลยเอาไหมถ้าเอาอ่ะเดี๋ยวจะเป็นหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะครับ เออจะตีเป็นหนึ่งแถมหนึ่งก็ได้นะชุดหลวงพ่อกวยเนี่ย อันนี้เป็นฝังพลอยฝังอะไรนะฮะทั่วไป หลวงพ่อเงินองค์นี้เป็น น่าจะเรียกว่าเป็นสมเด็จปกโพนะครับหลวงพ่อกวยองค์นี้เคยลงไปแล้วนะครับก็ เอฟ ซี เกือบจะปิดไปแล้วนะครับแหมแต่ว่า เอฟ ซี บอกว่ายังก่อนนะยังก่อนนะครับ วันนี้เอาขอเอาคู่ละ สามพัน นะ เอฟ ซี ของหลวงพ่อกวยนะขอคู่ละ สามพัน เอาไหมถ้า ปิด สามพัน เดี๋ยวแถมแถมองค์นี้ให้ก็ได้นะถ้าถ้าปิดถ้าปิดสมมุติว่าปิดคู่นี้ไปเดี๋ยวแถมชุดนี้ให้อีกอ่ะเอาไหมเนี่ยเพราะว่าเหลืออีกแค่สององค์สุดท้ายแล้วถ้าปิดคู่ไหนก็เดี๋ยวแถมให้นะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะหลวงพ่อกวยไม่แน่ใจว่า พิมพ์นี้กับพิมพ์เนี้ยเขาจะเรียกเหมือนกันไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เนี่ยเหลือ องค์สุดท้ายแล้วนะครับชุดที่เหมามา เอฟ ซี ยังไม่ปิดนะองค์นี้ เอฟ ซี ทักมาถามอยู่นะครับมีทักมาถามอยู่ วันนี้เอาเนี่ยคู่ละ สามพัน เอาไหม เอฟ ซี กะว่าจะเปิดองค์ละ สามพัน แล้วให้ต่อเนี่ยขอคู่ละ สามพัน แล้วกันนะครับ ถ้าปิดถ้าปิดคู่หนึ่งเดี๋ยวผมแถมให้องค์หนึ่ง วันนี้ก็เป็นหลังหลังรูปเหมือนพ่อกวยนะครับหลังรูปเหมือนไม่รู้ว่าแน่ใจว่าหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยได้หรือเปล่านะแบบนี้ นะครับจริงๆเขาจะมีอีกเกจิหนึ่งอีกท่านหนึ่งที่หลังก็จะคล้ายๆกันนะแต่ ผมไปเหมามาที่บ้านพ่อกวยผมก็เลยตีเป็นหลวงพ่อกวยนะ คาบเดิมๆนะครับคาบเดิมๆถ่ายไวถ่ายช้าก็ขออภัยนะครับเผื่อท่านใดแบบดูไม่ทันอะไรอย่างนี้นะครับอ่ามวลสารเดิมๆนะครับนี่รอย แตกรอยล้านนะเป็นรอยเดิมๆเลยนะครับ ชอบเท่าไหร่ทัก มาสอบถามราคาได้นะครับ ถ้าเอาเดี่ยวๆก็เดี๋ยวลดให้อีกนะ วันนี้เอาแบบเปิดเบาๆให้นะครับ เอาองค์ละ สามพัน ถ้าเอาองค์เดียวก็เดี๋ยวมีราคาอีกราคาหนึ่งนะ เพราะว่าองค์เดียว ไม่คุ้มหรอกนะ ถ้าเอาไป เอฟ ซี สององค์จะคุ้มกว่านะครับ อันนี้ก็เป็น ปกโพนะฮะ หลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับ หลัง ไม่แน่ใจว่าเขาจะพิมพ์ ผมเคยได้มานะ อันนี้ข้างหลังเขาเหมือนกันนะครับ นี่ หลังเหมือนกัน ถูกใจชื่นชอบนะครับ เนื้อนี่ก็น่าจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ กับองค์ขาวๆเมื่อกี้ นี่โอ้โหหน้าชัดมากเลยครับ หน้าชัดมาก สวยคมชัดทุกอนูนะครับ หลวงพ่อกวยวันนี้นะ พอดีเมื่อวานลงหลวงพ่อเงินไปนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่ว่าทำมาปิดพระเครื่องกันนะครับ ก็มีวันนี้ที่จะค้างส่งก็คือเป็นพระพุทธชินราชนะ ยังค้างส่งอยู่เพราะว่า เอฟ ซี มาปิดช่วงที่ผมไปเรียนนะครับ พอดีนะ ก็เลยเดี๋ยวส่งให้พรุ่งนี้เช้า ถ้าคืนนี้มีท่านใดชื่นชอบแล้วปิดพระเครื่องผมก็พรุ่งนี้ส่งให้นะครับ พรุ่งนี้ เก้าโมงสิบโมงเดี๋ยวส่งให้เลยนะครับ นี่ถ้าปิดดีเดี๋ยวมีแถมนะ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบองค์นี้นะ ถ้าจะซื้อก็ถ้าจะเช่าไปก็เช่าได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะ อ่า ปิดดีมีแถมให้อีกนะครับ วันนี้ปิดดีมีแถมให้ นะครับ ที่บอกว่า เอฟ ซี หลวงพ่อกวยช่องช่องเราค่อนข้างเยอะหลายท่านอยู่นะ ก็ถ้าทุกครั้งที่ผมลงหลวงพ่อกวยก็จะมี เอฟ ซี ไม่ต่ำกว่าสองท่านแน่นอนนะ ที่มาปิดหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าหน้าตั๊กแตนนะครับ นี่ก็สวยเด็ดอีกหนึ่งอีกหนึ่งองค์เลยอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ วันนี้ที่ถามว่าทำไมเอาหลวงพ่อกวยมาน้อยจัง ก็เพราะว่าเคยเอามาลงแล้ว เอฟ ซี ปิดไปหมดแล้วนะ ก็เหลือแค่นี้จริงๆนะ เหลือแค่นี้ นี่ก็เหลือแค่ชุดสององค์สุดท้ายเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็เหลือสององค์ นี่ก็เหลือสององค์แล้ว หมดแล้วหมดเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลย ไม่มีแล้วนะครับ ถูกใจองค์ไหนนะครับ ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลย ปิดดีมีแถมให้นะครับ อย่างที่บอก มาชมองค์ไหนต่อดี เป็น นี่รายการหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขตนะครับ องค์นี้เปิดไว้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นน่าจะพิมพ์ B นะครับ ผมว่านะ พิมพ์ใหญ่ B หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ท่านใดชื่นชอบถูกใจนะครับ องค์นี้ มีน่าจะมีรูปถ่ายให้ดูอยู่นะครับ เอา สามพันห้าร้อย บาทพอนะครับ วันนี้ บางท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมคลิปนี้บางองค์เปิดถูก บางองค์เปิดแพงนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เอฟ ซี จะต่อราคามาแล้วกันนะครับ อ่า มาที่องค์นี้นะ ก็เป็นพระพุทธชินราช เมื่อวานมี เอฟ ซี มาปิดไป ปิดไป หนึ่งพัน ถ้วนนะครับ อันนี้ก็เปิดขอเปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วกันนะ เปิด หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอ นะครับ ท่านใดชอบต่อรองราคาได้นะครับ เอาเปิด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์นี้ก็เนื้อหาเก่านะครับ สุดยอดใช้ได้เลยนะครับ นี่อาจจะถ่ายแบบเร็วๆนิดนึงนะครับก็ขออภัยนะพอดีก็ดึกแล้วไม่อยากจะลงดึกนะครับองค์นี้ไม่มีต่อโค้ดนะครับนี่พระพุทธชินราชนะครับเนื้อโลหะ ทองผสมนะครับ ต่อมานี่ชุดล่างนี่เป็นชุดกู่วัดขวางถ้าเอานะพอดีเมื่อเช้าก็มีปิดไป คู่ละ สี่พัน นะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะที่ปิดไปนะครับนี้แปรยิ้มนะเปิดวันนี้เปิดองค์ละ สามพัน รวดเลยนะครับเปิดองค์ละ สามพัน รวดยกเว้นสังกัจจายนะครับสังกัจจายนั้นเปิดไว้ สี่พัน นะครับ แปรยิ้มนี่แปรยิ้มอาจจะให้คู่ได้นะองค์นี้ก็มีต่อโค้ดนะเป็น นี่ ออกจากวัดนะครับออกจากวัดองค์นี้นะครับ สภาพใช้งานนะ ก็ องค์ที่เท่าไหร่นี่ไม่รู้ละนะครับเป็น เขาเรียกว่าพิมพ์ขี้ตาฐานบ่อทองคำนะหลวงพ่อเงินองค์นี้ก็จะเป็นองค์ที่ขโมยออกมาจากวัดนะครับเพราะว่าเขาไม่มีต่อโค้ดนะ นี่ท่านใดชอบนะครับ นี่ไม่มีต่อโค้ดนะองค์นี้นะครับ อยู่ในสภาพเลี่ยมเก่านะอย่างที่บอกว่า ได้มาสภาพเดิมๆนะครับ ได้มาสภาพเดิมๆเลย ถูกใจก็ชอบก็ทักมาได้นะครับ องค์นี้นี่นี่ก็ออกวัดนะครับต่อโค้ดเมื่อองค์เมื่อเช้าปิดไปแล้วนะครับองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันนะผิวเหมือนกันนะครับมีต่อโค้ดเหมือนกันด้วยนะครับแต่ว่าเป็นคนละองค์กันนะครับองค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันองค์นี้จริงๆติดรางวัลนะเนี่ยมีใบประกาศด้วยนะครับอันนี้เปิดไว้ สามพัน นะครับเปิดไว้องค์ละ สามพัน เปิดไว้องค์ละ สามพัน องค์นี้นะสังกระจายนะครับกูวัดขวางองค์นี้ไม่มีต่อโค้ดนะใต้ฐาน เอาเปิด สี่พัน บาทนะองค์นี้ที่บอกนะเปิด สี่พัน บาทพอ ท่านใดชอบจะต่อคู่ก็ได้นะนะครับองค์นี้ก็ เนื้อแก่มะขามเปียกอีกหนึ่งองค์นะครับ ท่านใดชอบท่านใดถูกใจนะครับ เอาไหมเผื่อ เอฟ ซี อยากได้คู่กันนะถ้าเป็น อันนี้ขอแบบเดี่ยวๆแล้วกันแต่ถ้าเป็นชุดสามองค์นี้ถ้าเอาสามองค์นี้นะอาจจะลดให้ได้อีกเยอะนะครับอาจจะขอองค์ละ สองพัน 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 อะไรประมาณนี้นะอาจจะพูดเกินราคาไว้ก่อนนะครับถ้าท่านใดชื่นชอบองค์ไหนในคลิปนี้สามารถทักมาสอบถามต่อรองราคาได้เลยนะวันนี้ก็แหมห้อยเขียนเอาองค์เดียวๆเนี่ย สามพันห้าร้อย บาทก็ทักมาสอบถามได้ทุกองค์นะครับก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ